เกิดอะไรขึ้นกับ XXL Freshman List หนึ่งใน list ที่ตลอดเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าแรปเปอร์คนไหนก็หมายตาที่จะได้ขึ้นหน้าปกปกนี้ ทุกๆปีจะมีการคัดเลือกจากทีมงานนิตยสารของ XXL เพื่อคัดกรองหาศิลปินหน้าใหม่ไฟแรง ที่จะขึ้นมาประจำหน้าปกของ XXL Freshman ประจำปีนั้น และทำกิจกรรม Cypher ที่มีผู้คนเป็น สิบ สิบ ล้านรอคอย แต่อะไรกันแน่ที่ทำให้ XXL Magazine เปลี่ยนจากนี่
I'm beyond the most slept on, stepped on, step songs, father of rap songs, righting my wrongs, writing the book of Psalms. This is the word, word to the Holy Quran or whatever that's.
เป็นนี่
Who the fuck picked this little sorry ass beat? I'm from the ugly corner, man, them little sour ass streets.
และสุดท้ายมาเป็นนี่
Oh, I love it when he say my name, yeah. Low key, that my little sneaky link, ay. Yeah, I love when he fuck me to the beat, ayy. He a freak.
หรือพูดง่ายๆก็คือยอดความนิยมยอดวิว และคุณภาพนั้นตกไปอย่างที่เห็นได้ชัด จนเรียกได้ว่าปีล่าสุดเนี่ยมีผู้เข้าชมน้อยลงเป็นประวัติการณ์กว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และก่อนที่เราจะไปติดตามกัน เราลองไปทำความเข้าใจกับ XXL Magazine ให้มากขึ้นกันก่อน XXL Magazine ถูกสร้างขึ้นมาจากคน สาม คนในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Reggie Dennis Robert Warrior และเจมส์ เบอร์นาร์ด ทั้ง สาม คนนั้นได้ลาออกจากการเป็น editor ของนิตยสารที่โด่งดังที่สุดในโลกฮิปฮอปอย่าง The Source และออกมาจัดตั้งบริษัทนิตยสารของตัวเองในชื่อ XXL Magazine และถึงแม้ว่าเนื้อหาในช่วงต้นจะไปคล้ายกับ The Source ซึ่งก็ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องตกอยู่ใต้เงาของเจ้านายเก่าอย่างเบนซีโนและ The Source Magazine อยู่หลายปี แต่สุดท้ายโลกอินเทอร์เน็ตก็เข้ามามีส่วนที่ทำให้ XXL Magazine นั้นขึ้นมายืนหนึ่งในโลกของฮิปฮอปได้ตลอดกาล XXL Magazine นั้นเป็นเจ้าแรก ๆ ที่ยึดครองแพลตฟอร์มแมกกาซีนออนไลน์ที่พวกเขาจะลงข่าวสารโลกฮิปฮอปไว้ในเว็บไซต์ของพวกเขาตั้งแต่ในสมัยที่มีบล็อกเกอร์อยู่เต็มไปหมด พวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนหนึ่งในสื่อที่แทบจะเชื่อถือได้มากที่สุด เพราะเป็นนิตยสารที่มีเส้นสายอยู่จริงไม่ใช่แค่ในโลกออนไลน์อย่างเดียว และในขณะที่ XXL กำลังไปได้ดีอยู่ในปี สองพันแปด นั่นเอง อิเลียด วิลสัน หรือ Chief Editor ของทาง XXL ก็ได้ทำการลาออกจากบริษัท
The era where like the Rocawears, you couldn't rely on the Sean John checks,
Sean John, Yep, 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 yep.
Yeah.
the FUBU. So we had technically as a business took a loss that year for the first time. So I think they just felt the quick math was
แต่ก่อนเขาจะลาออกไป
clip
เขาก็ได้ทิ้งไอเดียที่จะกลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ประจำโลกฮิปฮอปมากที่สุดในเวลาต่อมา
Y N.
สืบเนื่องจากความน่าเบื่อหน่ายของการเอาศิลปินเดิมๆนั้น มาวนไปวนมาอยู่ในหน้าปกของ Hip Hop Magazine เอลิเอตเองในปี สองพันเจ็ด ได้เสนอไอเดียกับลูกน้องของเขาในขณะนั้นอย่างวาเนซ่า แซตตันและทีมงานคนอื่นๆ ว่าในทุกๆปีเนี่ยพวกเขาควรจะเกณฑ์ศิลปินหน้าใหม่ที่ดูมีความเป็นไปได้ที่จะเติบโตในอุตสาหกรรม และนำพวกเขาเหล่านั้นน่ะขึ้นมารวมกันไว้ในหน้าปกเดียว ไอเดียนั้นจะได้ถือกำเนิดเป็น XXL Freshman List ปี สองพันเจ็ด ที่จะเป็นการรวมตัวกันของศิลปินอย่าง Lupe Fiasco Yung Joc Boosie Saigon และถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่มีการ feature ศิลปินหน้าใหม่เข้าไปในคอนเซปต์ Freshman List แต่ในสมัยปี สองพันเจ็ด นั้นที่เป็นยุคการเปลี่ยนผ่านของโลกอินเทอร์เน็ต แน่นอนว่ายังไม่มีคอนเทนต์ใดๆเพิ่มเติมใน YouTube แต่อย่างใด อย่างที่ผมบอกไปในปี สองพันแปด Elliott Wilson ได้ลาออกไปจึงไม่มีการจัด XXL Freshman List แต่ในปีถัดมาครับ สองพันเก้า Vanessa Session ได้ถูกเลื่อนยศขึ้นมาเป็น Chief Editor แทน Elliot และแน่นอน ครั้งนี้เธอได้นำไอเดีย Freshman List สองพันเก้า น่ะกลับมาทำ อีกครั้ง
And we talk to pretty much everybody who listens to hip hop. We have, uh, you know, what they would pick for freshmen. Then um, have a lot of the guys come up and they tell us what they're doing, tell us what they're working on. We go to live shows. We just do as much research as we can, and then we get into a room over and over again and argue it out.
พร้อมกับนำศิลปินอย่างวาเล่ บี โอ บี อัสเตอร์รอด ขึ้นมาเป็นศิลปินประจำหน้าปกของปีนั้น และ สองพันเก้า เนี่ยแหละจะเป็นปีแรกที่พวกเขาครับ เอาศิลปินแต่ละคนมาทำอาคาเปลล่าหรือว่า Rap No Beat Cypher ลงแยกกันเป็นปีแรกลงช่อง YouTube ของ XXL Freshman
Ask the air from the curb. Money, money, money is what they concur. Do they agree? What they might see could be not exactly what they thought.
แต่ช่วงเวลาขณะนั้นน่ะขณะณกองถ่ายนั้นมันเกิด Magic Moment ขึ้นหลังกองถ่ายเว้ย เมื่อ Usher Ross ได้ถูกกล้องส่วนตัวถ่ายฟรีสไตล์กับบีทที่เปิดในกองทิ้งไว้
What it is, y'all. I don't know what I'm saying, but I'm having a ball, y'all, because X X L invited me here. Except I invited myself by being crystal clear on these raps. When I tell them, I tell them I don't send them to hell.
หลายๆคนในกองณตอนนั้นเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมฟรีสไตล์ครั้งนั้นรวมไปถึงคิดคาดิที่อยู่ในลิสต์ศิลปินในปีปีนั้นอีกด้วย สิ่งที่ทำให้เราได้เห็นกันจริงๆจากคลิปคลิปนี้คงจะเป็นความสุขของศิลปินหลังเวทีที่ได้มาโชว์ความไหลโชว์ฟรีสไตล์เพราะมันเกิดขึ้นจากอะไรที่มันไม่ได้บังคับกันจริงๆ และคลิปคลิปนี้นี่แหละจะเป็นรากฐานของ XXL Freshman Cypher ที่จะมียาวมาจนถึงปัจจุบัน ในปี สองพันสิบ นั้นจะเป็นอีกปีที่เพิ่มความน่าเชื่อถือของพวกเขา เพราะ XXL Freshman List ที่เริ่มเป็นที่สนใจขึ้นในหมู่ศิลปินฮิปฮอปว่าใครที่เริ่มมีชื่อเสียงเนี่ยก็จะต้องมาขึ้นเป็นศิลปินในนี้ให้ได้ ในปีนี้พวกเขายังมีทัพศิลปินที่ยังคงมีชื่อเสียงจนมาถึงปัจจุบันอย่างมากมาย เช่น Nipsey Hussle J. Cole Wiz Khalifa Big Sean Freddie Gibbs และ Jay Rock จาก ที ดี อี
Dream like you never seen obstacles. Chasing obscene profits, so we ain't stopping for the red lights. Look in my rearview, all I see is niggas' headlights. Catch me if you can, ho.
ฟรีสไตล์ของศิลปินพวกนี้ดูจากชื่อแล้วก็รู้ครับไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน มันทำให้เห็นถึงความสามารถและบาร์ของศิลปินทุกคนที่ผ่านการคัดเลือกกว่าจะมาอยู่บนหน้าปกได้เนี่ยมันจะต้องมีความสามารถจริงๆ พร้อมทั้ง XXL เนี่ยยังได้สร้างเครดิตของตัวเองให้ได้มากขึ้น จากการที่เราได้เห็นว่าศิลปินที่พวกเขาคัดมาเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นและคัดมาอย่างมีคุณภาพมากมายจริงๆ แต่แน่นอนว่าเรามาเข้ากันถึงปี สองพันสิบ แล้วศักราชที่เปลี่ยนไปผู้คนก็ต้องการอะไรมากขึ้น โลกอินเทอร์เน็ตเข้ามาควบคุมและมนุษย์เนี่ยเริ่มหันมาดู YouTube กันเยอะมากขึ้นแหละ และแน่นอนฮะ XXL พร้อมแล้ว ในปี สองพันสิบเอ็ด นอกจากทัพศิลปินที่ขนกันมาสุดคุณภาพอย่าง Mac Miller Yelawolf วาย จี Lil B Based God Meek Mill และ Kendrick Lamar พวกเขายังได้ปล่อยคลิปการนั่นรวมกันของศิลปินที่จะให้มาพูดถึง XXL Magazine
It's just wild because it's like that one thing, like the double X L freshman cover is that one thing that, that you always strive for when you when you start really getting serious, when you
รวมไปถึงนี่เป็นครั้งแรกที่ XXL ได้จับศิลปินมารวม cypher ไว้ด้วยกันในคลิปคลิปเดียว ไม่แยกคนอีกต่อไปแล้ว ในวินาทีนั้น XXL ทำได้สำเร็จจริงๆ พวกเขาเอาชนะคะแนนนิยมกลายเป็นนิตยสารอันดับหนึ่งแซงอดีตที่พักพิงอย่าง The Source ไปเป็นที่เรียบร้อย ในทุกๆปีเนี่ยพวกเขาจะเป็นที่ถูกพูดถึงว่าศิลปินคนไหนจะได้มาเป็น Freshman List และทั่วโลกต่างรอคอยดูคลิป cypher กันอย่างใจจดใจจ่อในทุกปีว่าศิลปินจะมาโชว์ความเหนือความเทพได้อย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันสิบสอง ซึ่งนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ XXL เปิดให้แฟนทางบ้านเลือกโหวตศิลปินที่ชอบ ขึ้นมาเป็น XXL Freshman ในอันดับที่ สิบ เพียงอันดับเดียวเท่านั้น และในปีนั้น Iggy Azalea ก็ถูกเลือกขึ้นมาจับคู่กับ เอ็ม จี เค Kid Ink Future Danny Brown Hopsin และ French Montana ในปีต่อมา สองพันสิบสาม ซึ่งสำหรับผมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปีที่ดีที่สุดของ XXL Freshman Magazine ในทุกๆปีเลย ที่ในทุกๆปี Freestyle Cypher ก็จะคงมาตรฐานที่ให้ศิลปินออกมาโชว์ของแบบไม่เก็บอะไรไว้ แถมในปีนี้ยังรวมศิลปินระดับโลกอย่าง Schoolboy Q Joey Badass Ab-Soul Action Bronson Travis Scott Logic และ Chief Keef ที่ตอนนั้น Chief Keef ติดคุกอยู่ มาถ่ายงานไม่ได้ จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยฮามากเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยของ Chief Keef แต่ที่สำคัญที่สุดคือ Freestyle ในปีนี้เนี่ยมันเข้มข้นในทุกๆคน สไตล์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน แต่ในทุกๆฟรีสไตล์ก็ยังเข้มข้นและน่าดูเป็นอย่างมาก
Your chicken or Vicky's. Don't try to act like I ain't poppin', homie. My style like Mandela meets Monster Cody. Cop backwards by the box, bro. O G only.
XXL จะสามารถรักษามาตรฐานและเพิ่มยอดวิวของพวกเขามาได้ในทุกๆปี ไม่ว่าจะเป็นในปี สองพันสิบสี่ อีกหนึ่งปีที่ถูกถกเถียงกันว่าฟรีสไตล์ได้โคตรเดือดไม่แพ้ สองพันสิบสาม เลย เพราะในปีนี้เนี่ยมีทั้ง Rich Homie Quan Chance the Rapper Troy F Ty Dolla Sign Lil Bibby และ Vic Mensa สิ่งที่เราจะได้เห็นกันก็คือในทุกๆปีที่ผ่านมาแทบจะไม่มีศิลปินคนไหนที่ฟลอปหรือออกมาโดนด่าเลย จะมีก็แต่ช่วงในปี สองพัน สิบสาม สองพันสิบสี่ ที่ Iggy Azalea เนี่ยออกมาโดนคนแซะบ้าง แต่นั่นก็เป็นเพราะมาตรฐานตั้งแต่ปีแรกๆที่ list ที่ศิลปินสาย Lyricist ที่แน่นอนพอได้ออกมาฟรีสไตล์ก็โคตรเดือดกันทั้งนั้นทำไว้ดีมากๆทั้งนั้นเลย แต่ในปี สองพันสิบห้า เองที่มี Vince Staples Kidd Kidd GoldLink โอ จี Marco ก็จะเป็นปีแรกที่เริ่มมีกระแสพูดถึงว่าศิลปินที่เลือกมาในปีนั้นเนี่ยไม่ค่อยจะมีคนที่น่าสนใจสักเท่าไหร่ แต่การพูดถึงนั้นก็คงจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เท่าสิ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของ XXL สิ่งนั้นก็คือ สองพันสิบหก Freshman List ปี สองพันสิบหก เป็นปีที่ประกาศหน้าปกมาพร้อมกับเสียงวิจารณ์ตั้งแต่เริ่มต้น เราจะได้เห็น Lil Yachty Lil Dicky Desiigner ทเวนตี้วัน Savage Anderson .Paak คือ list ที่พูดออกมาเนี่ยโดนด่าทั้งหมดเลย เพราะว่าอะไร Dicky ก็เป็นคนขาวที่ตอนนั้นทำเพลงติดฮาตลอด Anderson .Paak ก็ไม่เชิงว่าจะเป็นฮิปฮอป แถมพวก Yachty Desiigner ทเวนตี้วัน Savage ในวินาทีนั้นเนี่ยถูกปล่อยออกมายังถูกจัดอยู่ในพวกเป็น Mumble Rap ซึ่งไปผนวกกับช่วงแรกที่ Mumble Rap ได้ถือกำเนิด และยังไม่เป็นที่ยอมรับในวงการฮิปฮอปสักเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเมื่อวันที่ cypher ถูกปล่อยออกมานั้นน่ะยอดวิวมันกลับพุ่งขึ้นแบบฉุดไม่อยู่ แต่มันไม่ได้เป็นไปในทางที่ดีเลย เพราะในคอมเมนต์นั้นต่างพูดไปในทางเดียวกันว่าศิลปินเหล่านี้ไม่ได้ออกมาโชว์ความสามารถอะไรเลย แค่จะมาฟรีสไตล์ไปเรื่อยๆ โชว์บน beat เฉยๆ อย่างเช่นท่อนที่ Kodak Black ได้พูดไว้ว่าใครได้เลือก beat นี้มาวะแบบติดตลก หรือ Lil Uzi เองก็ตาม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นณวินาทีนี้ แล้วมันจะเปลี่ยนความเชื่อถือของ XXL List ให้น่าเชื่อถือลดลง ก็คือ Quality ในทุกๆปีต่อๆมา นี่จะเป็นปีแรกที่หลังจากศิลปินปล่อยคลิปเนี่ยโดนกระแสหนักมากๆ แต่ยอดวิวนั้นก็เยอะมากเช่นกัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มาจากทางที่ดี สิ่งนี้มันจะทำให้ศิลปินที่เข้ามาร่วม XXL ในปีหลังจากนั้น ติดเล่นติดตลกแบบปี สองพันสิบหก ซึ่งแน่นอนบางครั้งดูตลก แต่ใจความของ cypher มันก็ลดหายไปตามกาลเวลาเช่นกัน
This a lame ass beat. Walk up on your bitch, my dick, eight feet deep.
จาก Freshman List ที่เคยเป็นพื้นที่ให้ศิลปินกำลังจะเกิดมาโชว์ของ กลายเป็นสถานที่ให้ศิลปินจ่ายเงินมาโชว์เท่โชว์ร้องเพลง และไม่ได้โชว์ความสามารถของตัวเองอีกต่อไป เราเห็นได้เลยว่าศิลปินในช่วงแรกเนี่ยถึงแม้จะจดมาในบางครั้งเราดูออก แต่เพราะเขาได้โชว์อย่างสุดความสามารถถึงสไตล์และความเดือด ความเก่งของตัวเอง และแน่นอนว่าถึงแม้คลาสในปี สองพันสิบเจ็ด จะมีคนอย่าง Playboi Carti XXXTentacion คนที่ได้ดูก็คงจะไม่สามารถหลอกตัวเองในคุณภาพนั้นน่ะ มัน drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่เพิ่มมากับความสนุกของศิลปิน และการที่มีจุดขายอย่างเช่น X Drop Beat มาโชว์ flow สุด dark ของเขา
Uh. And if the world ever has an apocalypse, I will kill all of you fuckers.
กระแสฮิปฮอปในช่วงนั้นเนี่ยก็ได้เริ่มเปลี่ยนจาก Lyricist เนี่ยมาเป็นเพลงที่ฟังจาก beat และเมโลดี้มากขึ้น มากกว่าเนื้อหาและความเก่งของศิลปินไปแล้ว แน่นอนครับ และเราก็มาถึงจุดที่เรียกได้ว่าต่ำที่สุดของ XXL Freshman List อย่าง XXL Freshman List ในปี สองพันสิบแปด ที่มี Lil Pump Smokepurpp BlocBoy เจ บี Trippie Redd วาย บี เอ็น Nami ที่แน่นอนก็เป็นกระแสอีกครั้งตั้งแต่ list ถูกเลือกออกมา แต่มาจนถึงตอนนี้ศิลปินมากมายที่ถูกเลือกจาก XXL ครับ ตัดสินใจที่จะปฏิเสธและไม่ไปแล้ว เพราะเขารู้สึกว่า XXL เนี่ยมันไม่เหมือนเดิม ทำให้ทางนิตยสารเองก็ต้องจำใจในบางครั้ง ที่จะต้องเลือกคนอื่นมาแทน ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้คนออกมาต่อว่า Freshman List ว่า Quality มัน drop ลงไปได้อีก แล้วมันก็ทำให้เรามาถึงอีกหนึ่งเหตุผลที่ XXL Freshman List นั้นเปลี่ยนไป นั่นก็เพราะว่าโลกฮิปฮอปน่ะมันได้เริ่มเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยคนไม่เข้าใจและออกมาด่า XXL ว่าเขาเลือกใครมาทำอะไรอยู่ ฮิปฮอปยุคใหม่ไม่ได้คิดแบบนั้นอีกต่อไป กลายเป็นว่า สองพันสิบหก Freestyle กลายเป็นฟรีสไตล์ในดวงใจของคนรุ่นใหม่ ฮิปฮอปติด beat และเมโลดี้ได้กลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกฮิปฮอปไปแล้ว และเมื่อมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยใจความของ cypher มันก็หายไปเช่นกัน เมื่อศิลปินรุ่นใหม่ไม่ได้มีการฝึกทักษะทางด้านฟรีสไตล์มาตั้งแต่เริ่ม วิธีทำเพลงที่เปลี่ยนไป มันทำให้ศิลปินยุคใหม่เนี่ยไม่ได้มีความสามารถหรือฝึกฝนมามากพอที่จะทำให้ cypher มันออกมาดีได้อีกแล้ว XXL Freshman มันก็เลยเป็นแค่ที่ที่ออกมาได้แสดงความสามารถโชว์เพื่อเอา clout เฉยๆ และแน่นอนมันจะต้องแย่ลงในทุกๆปีอย่างที่เราได้เห็นกัน และยอดของ สาม ปีหลังที่มันน้อยลงซะเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีใครดูแล้ว
D I E, leave me alone like a P P P. Cause I, cause I, cause I, cause I stay.
จากที่ XXL ออกหน้าปกมาจะต้องเป็นที่ถกเถียงไม่ว่าจะดีหรือร้าย ปัจจุบันไม่มีใครพูดถึงอีกต่อไป ไม่มีใคร expect ที่จะต้องมานั่งดู cypher และหวังว่าทุกคนจะต้องทำออกมาได้ดี ถึงแม้ว่าไม่ดีก็ไม่เป็นไร เพราะมันไม่มีใครบอกว่าศิลปินเหล่านั้นน่ะมันจะทำยอดได้ดีในโลกแห่งความจริงหรือเปล่า แต่บางทีนั้น XXL Freshman List เนี่ยมันอาจจะสะท้อนโลกของฮิปฮอปในภาพรวมให้เราเห็นก็ได้ ว่าบางทีถ้าเกิดว่าฮิปฮอปในยุคปัจจุบันมันถูกพัฒนาจนใจความสำคัญของมันเริ่มหมดไป แล้วมันมีแต่ความสนุกมาครอบคลุม มีแต่ beat และเมโลดี้มาครอบคลุม แน่นอนวิวมันอาจจะเยอะเหมือน XXL Freshman List ปี สองพันสิบหก แต่ในระยะยาวมันก็อาจจะทำให้สิ่งนั้นกลับมาทำร้ายฮิปฮอปได้เหมือนกับนิตยสาร XXL Freshman List นี้ได้เช่นกัน และมันจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ เราก็คงจะต้องรอดูต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง Peace.